สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ล่างทั้งสองลิงก์นะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะ ก็สำหรับโปรแกรมในวันเสาร์นี้นะครับ Manchester United เราเนี่ยต้องพบกับเซาท์แฮมป์ตันเป็นศึกในบ้านของเรานะครับในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ด เวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ สิบเก้านาฬิกา จุดสามศูนย์ นนะครับเตะเร็วนะรอบนี้นะครับไม่ได้เตะดึกเหมือนเอ่อแมตช์กันก่อนที่เตะแบบตีหนึ่งตีสองตีสามนะก็อย่าพลาดชมแล้วกันในเกมนัดนี้นะครับเตะในบ้านด้วยนะฮะ เรื่องของเกร็ดน่ารู้ก่อนเกมเกร็ดที่น่าสนใจก่อนเกมเนี่ยมีเรื่องอะไรกันบ้าง แมนยูแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยพบกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมาแล้ว สี่สิบห้า เกมครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยชนะไปเจ็ดแมนยูชนะไปยี่สิบแปดนะครับแล้วก็จบด้วยผลเสมอสิบนัดด้วยกัน ซึ่งรวมทั้งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเอาชนะเพียงสองเกมจากสิบสี่นัดในช่วงซีซั่นนี้ที่พบกับทีมอันดับครึ่งบนของตารางในปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็คือนัดเจอกับเวสต์แฮมนะครับในช่วง Boxing Day แล้วก็สเปอร์ เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ รวมทั้ง Manchester United เนี่ยไม่แพ้ในสิบเอ็ดเกมหลังสุดที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันครับ ชนะห้าเสมอหกนะครับ โดยแพ้ครั้งหลังเนี่ยก็คือเมื่อเดือนมกราคมปีสองพันสิบหกครับ ที่แพ้ในบ้านด้วยผลสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งด้วยกัน แถมทั้งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยกำลังมองหาชัยชนะ ในลีกติดต่อกันครับหลังจากที่เพิ่งทำได้เพียงสองครั้งในช่วงซีซั่นนี้โดยเจ็ดเกมที่ผ่านมาเนี่ย เซาท์แฮมป์ตันแพ้เพียงแค่เกมเดียวจากเจ็ดเกมหลังสุดชนะสามเสมอสามนะครับผลงานโอเคมากนะครับ ส่วนแมนยูเราเนี่ยนะครับไม่แพ้ตลอดยี่สิบสามนัดที่เล่นในบ้าน ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ชนะสิบแปดเสมอห้าโดยที่แพ้ครั้งสุดท้ายก็คือแพ้ซิตี้ หนึ่งสอง ช่วงเดือนเดียวกันนี่แหละกุมภาพันธ์ปีสองพันสิบแปดนะครับย้อนกลับไปนะ รวมทั้งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยชนะสองเกมจากยี่สิบสองเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในการบุกมาเยือนถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยเสมอสี่แพ้สิบหก โดยเกมล่าสุดที่บุกมาที่ ทีมโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยแพ้ไปศูนย์ต่อเก้านะครับ แล้วก็ถ้าหากเซาท์แฮมป์ตันไม่แพ้ในเกมนัดนี้จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาเนี่ยไม่แพ้ทีมจาก เมืองแมนเชสเตอร์ ทั้งสองทีมในช่วงฤดูกาลเดียวด้วยนะครับ ปิดท้ายเนี่ยเกร็ดที่น่าสนใจก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดส แข้งคนสำคัญของทางแมนยูเนี่ยมีส่วนโดยตรงกับสองประตูจากสี่เกม ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับ โอเคนี่คือ เกร็ดน่ารู้สถิติที่น่าสนใจก่อนเกมเอามาฝากกันนะครับ ส่วนเรื่องของความพร้อม ก่อนเกมเนี่ยนะครับเอาสรุปกันแบบง่ายๆนะครับอเล็กเตลิสกลับมาลงซ้อมได้แล้วนะครับแล้วก็มีลุ้น ลงช่วยทีมเป็นตัวเลือกให้กับทีม ในเกมวันเสาร์นี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งคนก็คือเฟร็ดนะครับติดโควิดพร้อมกันนั่นแหละแต่ว่าเฟร็ดเนี่ยยังไม่สามารถกลับมาลงซ้อมได้นะครับ ยังขาดการลงซ้อมอยู่ก็คือสภาพร่างกายยังไม่ฟื้นฟูเพราะฉะนั้นไม่พร้อมอย่างแน่นอนนะครับนะ แล้วก็อีกหนึ่งรายก็คือเอริกบายี่ที่มีปัญหาบางอย่าง มีปัญหาน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้านะจากเกมทีมชาติก็อยู่ในช่วงการฟื้นฟูสภาพร่างกายนะก็ รอต่อไปนะครับ รวมทั้งเนมายามาติดก็น่าจะไม่พร้อมเช่นเดียวกันนะครับในเกมนัดนี้นะ ก็ขาดหายไปบางรายแต่ว่าไม่ถึงขั้นที่จะเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่ ในรายเหล่านั้นนะครับ ในรายของคาวานี่ลินการ์ดเราก็ทราบกันดีว่าพร้อมใช้งานอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับนะ ก็นี่ครับ นี่คือภาพการฝึกซ้อมล่าสุดนะครับมาติเดียวมาลงซ้อมได้ก็จริงแต่ว่า พอผลสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเช็คอะนะซึ่งคาดว่าน่าจะยังไม่พร้อมนะครับเนี่ยตามภาพก็จะมีมาติดเตลิสโรนโดดัลโลนะ นี่ครับ อ่ะโอเคภาพจาก Twitter ประมาณนี้นะครับเนี่ยมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ฟิลโจนนะครับบรูโน่นะ ป๊อกบาโรนโดกับเสื้อฝึกซ้อมแล้วก็สปอนเซอร์ เสื้อฝึกซ้อมใหม่นะครับเจดอนซานโชด้วยนะครับก็มาซ้อมตามปกตินะก็นี่คือชุดนักเตะนะครับนี่คาวานี่ก็ปกติเตลิสกลับมานะครับป๊อกบา นี่ก็ คือภาพภาพรวมนะครับเรื่องของการฝึกซ้อมนะ ลินเดเลิฟนะครับลินเดเลิฟเนี่ยก็มีลุ้นที่จะลงสนามเหมือนกัน คือตามการคาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ย มีโอกาสที่ลินเดเลิฟเนี่ยจะสอดแทรกแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงเล่นเป็นตัวจริงได้เลยนะครับ คู่กับวารานนะฮะในเกมวันเสาร์นี้นะครับหรือว่าในเกมคืนนี้นั่นแหละนะ ก็ดูภาพการฝึกซ้อมแบบเต็มๆกันไปวันวิสาก้านะครับ ประมาณนี้จริงๆคือผมเห็นภาพของพวกดาวรุ่งเลยนะอย่างเช่นฮันนิบาลเมสบรีเนี่ยนะครับก็มาร่วมซ้อมอยู่นะครับก็ อาจจะเป็นตัวเลือกด้วยเหมือนกันนะครับพร้อมกับอีลองกานั่นแหละก็รอติดตามกันฮันนิบาลเมสบรีเนี่ย เชื่อกันว่าแฟนผีหลายคนเนี่ยก็อยากชมฟอร์มแล้วนะครับนะ ส่วนเรื่องราวต่อมากันบ้างนะครับก็โยงมาที่คริสเตียโนโรนัลโดซึ่งราฟ รังนิกเนี่ยโดนยิงคำถามก่อนเกมหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็ราฟ รังนิกก็ได้มีการตอบสื่อเรื่องของการทำประตูของทีมด้วยนะครับแล้วก็มีการเอ่ยชื่อถึงคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผลงานการจบสกอร์ของแมนยูเนี่ยแมนยูมีโอกาสเยอะแยะมากมายแต่ว่าจบสกอร์ได้น้อยในช่วงซีซั่นนี้โรนัลโดเองก็เช่นเดียวกันนะครับ รังนิกเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจแหละจากบทสัมภาษณ์นะครับ รังนิกก็บอกว่ามันไม่ใช่เพียงแค่คริสเตียโนโรนัลโดครับ แต่เขาเนี่ยก็ควรที่จะทำประตูให้ได้มากกว่านี้นั่นเป็นเพราะเรื่องที่เราได้เห็นกันมันก็ชัดเจนอยู่นะครับว่ามันไม่เกิดประตูกันเกิดขึ้นเลยสำหรับโรนัลโดไม่ได้ยิงแบบต่อเนื่องแล้วก็โซนอื่นๆด้วย เราทำประตูได้ไม่มากพอ เมื่อดูจากการที่เราสร้างโอกาสได้มากขนาดนี้ครับ และนี่คือสิ่งที่เราต้องทำให้ดีขึ้นในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้านี้ มันเป็นปัญหาของนักเตะคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะ แนวรุกที่เรามีอยู่นะครับอืมก็ย้ำกันนะครับเขาอ้างถึงโรนัลโดก็จริง ตอบคำถามโรนัลโดก็จริงเรื่องของการจบสกอร์แต่ว่าก็พูดถึงแนวรุกคนอื่นๆอีกด้วยที่ต้องช่วยกันเบิกสกอร์ให้กับทีมนะครับ เออนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะโอกาสเยอะแต่ว่าจบสกอร์ได้ไม่เยอะนะครับนะ ส่วนเรื่องราวสั้นๆของโรนัลโดกันก็เป็นลูกชายของคริสเตียโนโรนัลโดแหละก็คือโรนัลโดจูเนียร์นะครับก็มีการเซ็นสัญญากับแมนยูเป็นนักเตะอาชีพแล้วนะครับก็มีการชูเสื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับข่าวนี้ก็ยืนยันชัดเจนตามรูปภาพนี้แหละนะ ด้วยวัย สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดนะครับแบบเดียวกับคุณพ่อนั่นแหละนะ เรียบร้อยนะฮะซึ่งจริงโรนัลโดจูเนียร์ก็มีการ ร่วมซ้อมร่วมเล่นกับ แมนยูชุดเยาวชนอยู่แล้วนะครับนะ ก็โอเคตามนี้นะครับตามภาพเราที่เราได้เห็นกันนี่แหละ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเวลลูนี่นะก็มีการออกมาเปิดเผยเรื่องของอนาคตนั่นแหละ คือมันก็มีกระแสแหละว่าแฟนผีบางส่วนนั้นก็อาจจะแบบ คิดทำนองว่าถ้าเกิดเวลลูนี่ เอ่อมีการเก็บประสบการณ์ได้เยอะแล้วในอนาคต จะมีโอกาสมาคุมแมนยูไหมมีการเรียกร้องกันเหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลลูนี่ก็บอกว่า เอ่อผมเนี่ยไม่ได้สัมภาษณ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนานมากแล้วนะครับ ผมเนี่ยมีเป้าหมายสำคัญในช่วงเวลานี้ครับแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ ผมจะสู้กับทีมอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้กันด้วยกันต่อไปนะครับในช่วงเวลานี้เพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องหนีจากโซนตกชั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสโมสรในดวงใจของผมเนี่ยมีเพียงแค่เอเวอร์ตันแล้วก็แมนยู ซึ่งสักวันหนึ่งเนี่ยผมจะไปเป็นกุนซือที่นั่นอย่างแน่นอนนะครับ คือพอรูนี่ให้สัมภาษณ์แบบเนี้ยทิ้งท้ายกันเนี่ยโหทำให้แฟนผีแฟนเอเวอร์ตันก็สนใจเหมือนกันนะมันพูดได้ถึงเรื่องของอนาคตนะครับถ้าเกิดเวโรนี่ทำได้ดีผมว่ามันมีโอกาสอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเร็วๆเนี้ยน่าจะยังไม่ใช่โอกาสของเขาหรอกนะครับให้เขาเก็บประสบการณ์ไปก่อนนะครับนะ เออโอเครอดูกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของจาดอนซานโชกันบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจก็เป็นมุมมองของ ดิทมาฮามันนะครับ ดิทมาฮามันเนี่ยก็เป็นอดีตกองกลางชาวเยอรมันก็ได้ออกมาชี้เรื่องของปัจจัยสำคัญที่ จาดอนซานโชเนี่ยฟอร์มไม่ เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่กับแมนยูในช่วงซีซั่นแรกนะครับนับตั้งแต่เปิดซีซั่นเป็นต้นมาจนณปัจจุบัน ก็อาจจะมีขึ้นขึ้นลงๆประมาณนั้นนะครับ ซึ่งสาเหตุก็น่าจะเป็นสภาพแวดล้อมภาพรวมภายในทีมที่ ไม่ได้เอื้ออำนวยต่อซานโชเลยนะครับซึ่งผิดจากดอร์ทมุนด์นะที่ มันมีการ support นะครับจากเพื่อนร่วมทีมจากกุนซือนะครับมันทำให้จาดอนซานโชสามารถโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นแต่พอมาแมนยูเนี่ยมันก็ระบบทีมต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่นิ่งด้วยแหละมันขึ้นขึ้นลงๆนะครับภาพรวมทำให้จาดอนซานโชเนี่ยก็ผลงานไม่ดีตามขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็เจ้าตัวได้รับโอกาสต่อเนื่องเนี่ยค่อนข้างช้ามันก็มีปัญหาเหมือนกันนะฮะนี่คือมุมมองของดิทมาฮามันนะครับที่ออกมา วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของจาดอนซานโชนะครับเกี่ยวกับฟอร์มการเล่น ส่วนเรื่องของการหามิดฟิลด์ตัวกลางรายใหม่ในมุมมองของพอลปาร์เกอร์ซึ่งเป็นอดีต นักเตะของแมนยูเนี่ยได้มีการแนะนำครับว่าถ้าเกิดไปซื้อดีแคนไรท์แล้วมันแพงเนี่ย บางทีคุณอาจจะหันมามองเควินฟิลลิปของลีดยูไนเต็ดก็ได้นะที่เชื่อกันว่าราคาน่าจะถูกกว่าดีแคนไรท์ของทางเวสต์แฮมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับนะ ราคามันก็จะถูกกว่าด้วยอย่างที่ทราบกันแต่ว่าดีแคนไรท์กับเควินฟิลลิปเนี่ยคือตำแหน่งคล้ายๆกันแต่สไตล์การเล่นอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับนะก็โอเคนี่คือมุมมองของทางพอลบาร์เกอร์ที่มีการแนะนำอดีตต้นสังกัดนะครับ ส่วนข่าวร้อนแรงกันออกมาในเรื่องของราล์ฟ รังนิกอีกแล้วนะครับมีกระแสข่าว gossip จาก อี เอส พี เอ็น นะครับมีการระบุออกมานะครับว่า นักเตะ Manchester United บางส่วนเนี่ยไม่พอใจเกี่ยวกับวิธีการซ้อมของราล์ฟ รังนิก แล้วก็มองว่า สไตล์การซ้อมของราล์ฟ รังนิกเนี่ยมันล้าสมัย รวมถึงสงสัยว่าทำไม ถึงให้คริสอาร์มาร์เนี่ยซึ่งเป็นมือขวาผู้ช่วยโค้ชของราล์ฟ รังนิกเนี่ย มา ทำการ ควบคุมการฝึกซ้อมที่เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ราล์ฟ รังนิกเนี่ยไปไหนล่ะนะครับคือให้แต่ผู้ช่วยมาคุมการฝึกซ้อมนะครับนะซึ่งทางคริสอาร์มาร์เนี่ยโดนยกไปเปรียบเทียบกับเท็ดลาโซ่นะครับซึ่งเป็นตัวเอกจากซีรีส์ที่เป็นโค้ชฟุตบอลระดับวิทยาลัยนะฮะแต่ว่าถูกจ้างไปคุม ทีมในระดับพรีเมียร์ลีกนะครับเอออันนี้ก็มีข้อเปรียบเทียบกันนะครับซึ่งยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่านักเตะบางคนเนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้กับการฝึกซ้อมที่มักจะเน้นเรื่องของการให้ความสำคัญเกี่ยวกับระบบการเล่นแทนที่จะเป็นการฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาทักษะส่วนตัวของตัวเองนะครับนี่คือมุมมอง แล้วก็การเล่นข่าวกันออกมาที่มีปัญหาวงในอีกแล้วมีปัญหาภายในห้องแต่งตัวอีกแล้วนะครับสำหรับราฟ รังนิกนะก็ฟังหูไว้หูกันด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนข่าว gossip ของปอบ็อกบากันบ้างนะครับมีประเด็นออกมาอย่างไรกันบ้างก็ล่าสุดครับมีรายงานกันออกมาครับว่าปอบ็อกบาเนี่ยพร้อมที่จะลดค่าแรงก้อนโตเพื่อได้ย้ายออกจากถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดหลังจากจบซีซั่นนี้ซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะทำให้ดีลการย้ายของป็อกบาตรงเขาเองเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยลดลงค่าตัวก็ไม่ต้องจ่ายเพราะว่าสัญญาหมดแล้วนะครับ มันก็เลยเพิ่มน้ำหนักการย้ายได้นะครับทีนี้ ปลายทางที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่สุดเนี่ยก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นยูเวนตุสนะครับอดีตต้นสังกัดที่ป็อกบาเคยไปอยู่นั่นแหละนะก็อาจจะเป็นปลายทางของป็อกบาอีกครั้งในช่วงซีซั่นหน้าก็ได้นะครับ เมโนเรโอราก็พยายามที่จะเร่งเกี่ยวกับเรื่องของการหาทางออกให้กับป็อกบาอยู่นะครับว่าทีมไหนที่เหมาะสมที่สุดนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดลดลงมาแล้วแต่ว่าค่าเหนื่อย หลายๆทีมที่ให้ความสนใจป็อกบาก็ยังมองว่าเฮ้ยค่าเหนื่อยมันยังสูงอยู่เนี่ย ก็อาจจะทำให้ปลายทางของป็อกบาเปลี่ยนไปก็ได้ อย่างเช่นยูเว่ยังมองว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าลดลงมาแล้วค่าเหนื่อยยังสูงอยู่ก็ อาจจะปัดตกไปในดีลนี้นะครับก็ปลายทางอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเรอัล มาดริด หรือ เปแอสเช ก็มีโอกาสไปได้เหมือนกันนะครับนะก็รอติดตามกันแต่ผมมองว่าสามทีมเนี่ย ทีมที่มีเงินทุนแล้วก็ไม่กระทบมากสักเท่าไหร่ก็น่าจะเป็น เปแอสเช นะเออผมว่าอย่างนั้นนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับอาจจะเปลี่ยนปลายทางก็ได้หรือ อาจจะอยู่กับแมนยูต่อไปก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมครับเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมันไม่ไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วสำหรับป็อกบาเราทราบกันดีนะครับ ส่วนเรื่องราวของเมสันกรีนวูดกันบ้างครับตามรายงานจาก Daily Mail เนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่า ทางเมสันกรีนวูดเนี่ยไม่ได้รับค่าชดเชยจากการถูกไนกี้ยกเลิกสัญญาเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ แต่ว่า Manchester United เนี่ยยังคงต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเขาต่อไปนะครับจริงๆเนี่ยเดิมทีเนี่ยก็คือ เอ่อการยกเลิกสัญญาจะมีค่าชดเชยถูกไหมครับแต่ข้อตกลงระหว่างไนกี้กับเมสันกรีนวูดเนี่ย ก็คือไม่ไม่ได้แบบมีการระบุกันเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยไปทำเรื่องแบบเนี้ย เรื่องที่มีเรื่องราวดราม่าเรื่องที่มีผลกระทบต่อสินค้าต่อมูลค่าทางการตลาดของ แบรนด์หรือว่าผู้สนับสนุนก็เขาจะไม่ได้รับค่าชดเชยทันทีนะครับนะ จริงๆแล้วเนี่ยว่ากันว่าเพิ่มเติมนั้นก็คือ ไนกี้เนี่ยเตรียมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับกรีนวูดด้วยนะในช่วงปีหน้า ก่อนที่จะมีเรื่องราวดราม่ากันเกิดขึ้นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เซ็นกันละนะครับแถมยังยกเลิกสัญญาอีกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเซ็นกันต่อเนี่ยในช่วงปีหน้ากรีนวูดก็จะได้รับโบนัสเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เงินก้อนโตที่เจ้าตัวจะได้รับด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยนะฮะแถมยังโดนยกเลิกสัญญาอีกนะครับลำบากกันไปนะในเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวส่วนเรื่องราวอีกเรื่องนึงที่โยงมาที่เมสันกรีนวูดเนี่ยก็เป็นการให้ข้อมูลจากนักกฎหมายในสำนักกฎหมายแห่งหนึ่งในอังกฤษนะครับนักกฎหมายคนนั้นชื่อว่าโจเซฟแรปปินนะครับมีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมสันกรีนวูดจะถูกควบคุมตัวได้เพียงสิบสี่วันเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาสามารถกลับมาลงซ้อมแล้วก็ลงเตะได้ทันทีนะถึงแม้ว่าจะมีกระบวนการสอบสวนต่างๆอยู่ก็ตาม แต่ตอนนี้ทำไมเรายังไม่เห็นก็เชื่อกันได้ง่ายๆครับว่า Manchester United เนี่ยน่าจะตัดขาดเมสันกรีนวูดไปเลยนะครับไม่ให้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับทีมในเร็วนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดดึงกลับมาในตอนนี้อาจจะเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของทางสโมสรก็ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะมาลงซ้อมมาร่วมเล่นกับทีมอีกครั้งเนี่ยคุณต้องเคลียร์ให้มันชัดเจนก่อนนะครับไม่ใช่แบบว่ายัง ห้าสิบ ห้าสิบ แบบนี้แล้วก็มาลงเล่นมาร่วมซ้อมแบบนี้ทางสโมสรไม่น่าจะทำแบบนั้นนะครับ ส่วนข่าวก็สิบอื่นๆที่เอามาฝากกันเพิ่มเติมครับก็มีรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้ แมนยูมีการเล็งกองหน้าเอาไว้ สี่รายด้วยกันที่เป็นเป้าหมายนะครับมีใครบ้างซึ่ง มันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วอย่างที่ผมบอกมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าโรนัลโดเองก็ตอนนี้อนาคต ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ต่างๆที่หลากหลายของโรนัลโดเนี่ยเราก็ทราบกันดีนะครับผมไม่ขอลง detail เพิ่มเติมแล้วกัน แล้วก็อีกรายหนึ่งที่จะไปก็คือเอเดนสันคาวานี่ไปแน่เพราะฉะนั้นมันมีเหตุผลมากพออยู่แล้ว ในการซื้อกองหน้ารายใหม่เข้ามามาร์คซิยาลก็น่าจะย้ายเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่กำลังมีข่าวอยู่เนี่ยแน่นอนครับว่าเบอร์หนึ่งก็เป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แต่ว่า ฮาแลนด์แมนยูก็ต้องไปแย่งกับหลายๆทีมอีกนะครับ ก็อาจจะมีเป้าหมายเบอร์สองเข้ามาเพิ่มเติมก็คือโดมินิกคาเวิร์ตลูวินนะครับของเอเวอร์ตันบรอตโรมาร์ติเนสของอินเตอร์มิลาน แล้วก็แฮร์รี่เคนของท็อตแนมสเปอร์ ผมมองว่า สามรายหลังเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างจากฮาแลนด์เลยนะมันยากพอๆกันครับแฮร์รี่เคนของสเปอร์ ค่าตัว เป็นนักเตะของทางสเปอร์ด้วยทีมคู่แข่งในลีกก็ยาก คาเวิร์ตเลวินนะครับของเอเวอร์ตันก็ยากเหมือนกันอาจจะง่ายที่สุดละผมว่านะในรายของคาเวิร์ตเลวินเนี่ยนะครับแต่มันก็ยากเพราะว่าเป็นคู่แข่งร่วมลีกอีก รอตโรมาร์ติเนสของอินเตอร์ค่าตัวแพงแน่นอนนะครับ แล้วก็ซื้อยากนะครับอินเตอร์ไม่ยอมปล่อยทำการค้ากับอินเตอร์เราทราบดีว่ายากตลอดนะครับอืม แต่ทีนี้ ถ้าเกิดเราพูดถึงแฮร์รี่เคนมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเทเลกราฟเนี่ยมีการโยงขึ้นมานะครับว่า ทางปอเชติโน่เนี่ยเทรนเนอร์หรือว่าผู้จัดการทีมของเปเชที่มีข่าวจะมาคุมทัพแมนยูเนี่ย ก็มีการตั้งเงื่อนไขกันเอาไว้ครับถ้าเกิดเขาได้มาคุมแมนยูจริงๆเนี่ย ก็ มีการเรียกร้องว่าเงื่อนไขดังกล่าวถ้าเกิดผมมาแล้วเนี่ยผมต้องได้นักเตะคู่ใจซึ่งนักเตะคู่ใจรายนั้นเนี่ยแมนยูต้องไปเอามาก็คือแฮร์รี่เคน ของทางท็อตแนมสเปอร์ที่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้า ที่แมนยูก็มีข่าวอย่างที่บอกกันไปนะครับเอออันนี้ก็เป็นเรื่องยากจริงๆนะครับจริงๆพอสกับแฮร์รี่เคนเราก็ทราบกันดีว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้วนะครับบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้แต่ผมก็ยังมองว่าเป็นเรื่องยากทั้งเรื่องของค่าตัว แล้วก็การโน้มน้าวด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวของยูริเตลมันเนี่ยมีรายงานจากสื่อดังของเบลเยียมซึ่งเป็นสื่อบ้านเกิดของยูริเตลมันอย่าง เอช แอล เอ็น นะครับมีการระบุกันออกมาครับว่ายูริเตลมันเนี่ยไม่ต้องการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ กับทางเลสเตอร์นะครับแล้วก็ต้องการย้ายไปทีมอื่นหลังจากจบซีซั่นนี้ซึ่งราคา ที่ทางเลสเตอร์ตั้งกันเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ห้าสิบล้านยูโร ซึ่งหนึ่งในตัวเลือกที่ยูริเตลมันต้องการย้ายเนี่ยถ้าเกิดได้ย้ายจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็น Manchester United นะครับเหตุผลเพราะว่าแมนยูเนี่ยมีการติดตามฝีเท้าของแข้งรายเนี่ยมานานหลายปีแล้วนะครับในช่วงหลังๆมานี้นะ อันนี้ก็เป็นข่าวอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง แล้วก็ ศูนย์หน้าที่แมนยูมีข่าวล่าสุดครับก็เป็นดาวินนูเนสนะครับหัวหอกเนื้อหอมจากเบนฟิก้าซึ่งมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจแข้งรายนี้อย่างหนัก แล้วก็หวังว่าจะมีการซื้อตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากที่ กดสกอร์ไปแล้วยี่สิบเอ็ดประตูกับอีกสองแอสซิสต์ จากการลงสนามยี่สิบหกนัด รวมกันทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้นะครับเวสต์แฮมเป็นตัวเต็งนะครับ เวสต์แฮมเคยให้ความสนใจมาแล้วแต่ว่าพลาดไป ส่วนแมนยูก็ตามตามมานะครับนะแล้วก็ยังมีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีบาเยิร์น มีเอซีมิลานด้วยที่ให้ความสนใจนะครับราคาเนี่ยก็น่าจะสูงนะเพราะว่าเบนฟิก้า ขายใครเนี่ยมักจะได้กำไรตลอดนะครับแล้วก็มักจะโกงราคาสูงตลอดนะครับก็รายงานข่าว gossip ประมาณนี้จากอาโบล่าสื่อดังของโปรตุเกสนะครับฟังหูไว้หูกันด้วยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ